สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ๊กก็จะมาแนะนำวิธีการโพ้งแบบฟรีอาร์มนะคะ ให้ได้ชมกัน ซึ่งตัวจักรรุ่น bernette B64 ตัวนี้สามารถถอดตัวโต๊ะเสริม แล้วก็ตัวกล่องสำหรับโพ้งฟรีอาร์มออกได้นะคะ เบื้องต้นถ้าเราติดจักรโพ้ง bernette B64 อะค่ะ ด้วยโต๊ะเสริมเพิ่มพื้นที่เอาไว้แบบนี้ เราจะต้องถอดตัวโต๊ะเสริมเพิ่มพื้นที่ออกก่อน จากนั้นที่ตัวจักรตัวนี้ของรุ่น bernette B64 ซึ่งเป็นรุ่นเดียวนะคะ ของตระกูล bernette ที่สามารถโพ้งแบบฟรีอาร์มได้ เราจะทำการถอดกล่องนะคะ ที่ติดกับตัวจักรออกก่อน โดยการดันไปทางด้านซ้ายมือ ตัวจักรอะค่ะ ก็จะเหลือเป็นร่องค่ะ สังเกตที่ตรงที่มือปุ๊กสอดเข้าไปตรงนี้เนาะ ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับโพ้งฟรีอาร์ม ฟรีอาร์มก็คือพื้นที่ทรงกระบอกทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นปลายขากางเกง ชายแขนเสื้อ วงแขนเสื้อ วิธีการโพ้งฟรีอาร์มนะคะ ให้เรานำตัวชิ้นงานที่เราต้องการจะโพ้งอะค่ะ สอดเข้าไปตรงบริเวณที่เป็นพื้นที่ฟรีอาร์ม พื้นที่ทรงกระบอกตรงนี้ จากนั้นก็ให้เราทำการโพ้งได้เลย วนลูปเป็นวงกลมได้ง่าย และทำให้ผ้าไม่ไปติดอยู่ทางด้านหลังของตัวจักรนะคะ สำหรับท่านไหนที่ต้องการจะตัดชายเสื้อปลายขากางเกงหรือโพ้งวงแขนเสื้อนะคะ ก็ลองถอดฟรีอาร์มตัวนี้ค่ะ แล้วก็ลองโพ้งดู รับรองว่าพอได้ลองใช้งาน ตัวพื้นที่ที่เป็นฟรีอาร์มพื้นที่ทรงกระบอกตัวนี้จะชอบมากๆเลยนะคะ พอเราโพ้งพื้นที่ฟรีอาร์มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถประกอบอะค่ะ ตัวกล่องที่เป็นฐานเสริมสำหรับฟรีอาร์มตัวนี้กลับได้เลย โดยการ ใส่เข้าไปตรงๆให้ลงล็อกของตัวจักรเขา ดันเข้ามาทางด้านขวามือให้แน่น ตัวโต๊ะเพิ่มพื้นที่จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ วางให้ขนานกันตามร่องอะค่ะ ของตัวจักรทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแบบนี้